มาแวะเปิดกล่องงาขี้ม่อนค่ะ ข้าวปุกงาขี้ม่อนได้รับแล้วค่ะ มาเปิดให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ นี่นะคะ เขามาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มาแบบนี้เลยค่ะ เป็นแผ่นๆมาให้เราเรียบร้อยเลยนะ มาให้เราเรียบร้อย แล้วก็จะมาทำให้ดูวันพรุ่งนี้นะคะว่าข้าวปุกงาขี้ม่อนที่สั่งมาเนี่ย พร้อมกับมีน้ำตาลมาให้เราด้วยนะพรุ่งนี้จะทำอะไรอร่อยๆกันบ้างนะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เห็นปุ๊บต้องซื้อปั๊บสั่งปั๊บเลยนิ้วต้องหยุดสไลด์เลย แล้วก็ต้องสั่งเลย เพราะว่าชอบมากๆเวลาไปเดินที่เชียงคานอ่ะโหยเขาปิ้งให้เรานะนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะมาลองดูนะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันข้าวปุกงาขี้ม่อนทำอะไรให้เราทานได้บ้าง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมวันนี้ bye bye ไปก่อน แอบมาแป๊บเดียวค่ะ กดแชร์ด้วยนะ ให้เพื่อนๆรู้กดหัวใจด้วยนะ จะได้เปิดช่องทางในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะพรุ่งนี้เจอกัน ข้าวปุกงาขี้ม่อนทำอะไรได้บ้างค่ะบ๊ายบาย